แฟนเก่าจะกลับมาถ้าคุณทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกเลยครับให้คุณนะครับไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์คุณนะครับเปลี่ยนทรงผมนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเปลี่ยนการแต่งหน้านะครับเพราะอะไรเพราะว่าหน้าเดิมของคุณนะครับเขาเชื่อมโยงไว้กับนะครับสมองเขาเชื่อมโยงไว้กับความรู้สึกแย่ๆครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณยังใช้โปรไฟล์เดิมรูปเดิมนะครับเวลาเขาส่องกลับมานะครับเขาก็สมองเขาก็จะรู้สึกจำนะครับภาพแย่ๆของคุณนะครับดังนั้นให้คุณต้องเปลี่ยนลุคใหม่หมดเลยนะครับแบบว่า before after เลยนะครับจากดำเป็นขาวอย่างนี้นะครับ ฟิลเลอร์โบท็อกนะครับใส่เต็มที่ครับแล้วก็ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของคุณใหม่นะครับให้เขาเวลาส่องกลับมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคนใหม่สมองเขาจะรู้สึกดีขึ้นกับคุณครับข้อที่สองนะครับคือนะครับให้คุณนะครับดูนะครับว่าที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับปมชีวิตเขาอยู่ตรงไหนนะครับเมื่อก่อนคุณคุณเคยรวยไหมเดี๋ยวนี้คุณไม่มีแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แสดงว่าเข้าเข้ามาหาคุณเพราะว่าเรื่องทรัพยากรนะครับก็ให้คุณนะครับพัฒนาตรงนี้นะครับในระหว่างพัฒนาคุณก็ต้องโพสต์นะครับที่เรื่องปมทรัพยากรนะครับของเขานะครับรถเบนซ์เดี๋ยวปลายปีเจอกันนะครับบ้านหรูปีปีหน้าเจอกันนะครับคุณถ่ายรูปกับรถเบนซ์ถ่ายรูปกับบ้านหรูนะครับแล้วก็โพสต์นะครับเพื่อเป็นการดึงดูดนะครับให้เขานะครับกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งเวลานะครับเขาส่อง กลับเข้ามานะครับเขาก็จะรู้สึกเอออยากอยู่คนคนนี้เพราะว่าตอนที่แรกที่เขาเข้ามาคุณเนี่ยนะครับเพราะว่าเรื่องของปมทรัพยากรนะครับเขาก็อยากจะ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับอันนี้คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเขานะครับคุณก็ต้องจี้ปมเขาตรงนี้ครับจี้ปมเขาตรงนี้ครับ ข้อที่สามนะครับคือนะครับห้ามทักเข้าไปก่อนเด็ดขาดนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับห้ามทักเข้าไปก่อนเด็ดขาดนะครับแต่เราไม่ได้หยุดนิ่งนะครับให้ไปทำข้อที่สองให้รัวๆนะครับถ้าเกิดวันนี้นะครับทำข้อที่สองแล้วนะครับทำข้อที่หนึ่งข้อที่สองแล้วนะครับเขายังไม่ทักมานะครับแสดงว่าคุณยังโพสต์ได้ไม่ดีพอครับรูปคุณยังดูแพงดูพรีเมียมดูหรูนะครับดูน่าสนใจจี้ปมเขาไม่ได้มากพอนะครับเอาไปทำดูนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้แฟนเก่ากลับมานะครับครูแนะนำมาลงคลาสสะกดจิตแฟนเก่านะครับคลาส Dark X นะครับคลาสนี้นะครับจะทำให้เขานะครับโหยหาแล้วก็อยากกลับมาหาคุณเองนะครับใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับ หรือใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ